ขีปนาวุธ VenomStrike R แปดสิบแปด คือหนึ่งในสุดยอดอาวุธยุทธศาสตร์จากโครงการลับของ Thalind ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อภารกิจทำลายเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง ด้วยระบบนำวิถีเรดาร์เชิงรุกแบบ AESA รุ่นใหม่ล่าสุดขีปนาวุธ VenomStrike R แปดสิบแปด สามารถตรวจจับและล็อกเป้าหมายได้แม้ในสภาวะแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณขั้นสูง ระยะยิงสูงสุดกว่า สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายในระยะไกลได้โดยไม่ต้องเข้าสู่พื้นที่อันตราย หัวรบแบบเจาะเกราะพิเศษน้ำหนักกว่า สองร้อย กิโลกรัมสามารถทำลายรถถังหนักหรือศูนย์บัญชาการได้ภายในการโจมตีเพียงครั้งเดียว ระบบขับเคลื่อนแบบ สอง จังหวะความเร็วสูง เสริมด้วยเทคโนโลยี solid fuel booster รุ่นปรับปรุงให้ความเร็วทะลุแมคสาม นอกจากการใช้งานบนเครื่องยิงเคลื่อนที่แล้ว VenomStrike R แปดสิบแปด ยังถูกติดตั้งในระบบยิงทางทะเลและอากาศ ทำให้เป็นขีปนาวุธอเนกประสงค์สำหรับทุกสมรภูมิ Thalind ยังใส่ใจเรื่องการป้องกันการถูกสกัด ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยี Low Observability และระบบปล่อยสัญญาณหลอกเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ศัตรู ความสามารถของระบบ เอ ไอ ในการคาดการณ์การเคลื่อนไหวของเป้าหมาย ช่วยให้ขีปนาวุธสามารถปรับวิถีได้แบบเรียลไทม์ เพิ่มอัตราความสำเร็จขององค์การโจมตีมากกว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ VenomStrike R แปดสิบแปด ได้ผ่านการทดสอบทั้งในทะเลทราย ภูเขาและทะเลพร้อมผลการยิงที่แม่นยำและทรงพลังทุกครั้ง นี่คือหนึ่งในเครื่องมือสำคัญของ Thalind ที่กำลังเปลี่ยนสมดุลของพลังในภูมิภาค และสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับกลยุทธ์การรบยุคใหม่